พิธาไม่กังวลคำปรามาสพรรคประชาชนแพ้ทุกสนามท้องถิ่นมองแง่บวกขอเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันร้องโอ๊ยบอกไม่ใช่เดอะแบก ชี้ตอบแทนทักษิณไม่ได้ลำบากใจหรือไม่ลงพื้นที่อุบลช่วยผู้สมัครเบอร์ใหญ่คนกันเอง เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาประธานคณะก้าวหน้าให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมการลงพื้นที่ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของนายสิทธิพลเลาหนิช ผู้สมัครนายกอบจังหวัดอุบลราชธานีพรรคประชาชนว่ายังต้องทำงานอย่างหนักพยายามพูดคุยกับประชาชนให้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเพราะเร็วๆนี้จะมีการประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัคร ซึ่งผู้สมัครของพรรคประชาชนถือว่าเป็นคนที่สู้เพื่อคนตัวเล็กตัวน้อย ส่วนว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.ที่จะมาช่วยก็เป็นพ่อค้าแม่ขายตัวเล็กตัวน้อยเช่นกันอาจไม่เสมอไปที่ต้องเป็นนายทุนใหญ่ๆนายพิธายอมรับว่ากังวลกับตัวเลขผู้ที่จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่ก็เข้าใจเพราะเมื่อนายกอบจ.คนเก่าลาออกเดือนตุลาคมจึงทำให้วันเลือกตั้งนายกอบจ.กำหนดเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ซึ่งหากประชาชนจะกลับบ้านมาปีใหม่หนึ่งครั้งเลือกตั้งนายกอบจ.ยี่สิบสอง ธันวาคมอีกหนึ่งครั้งและเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.อีกในเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นในช่วง สี่ถึงห้า สัปดาห์ หากต้องกลับบ้านสามครั้งเพื่อทำหน้าที่พลเมืองตามหลักประชาธิปไตยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องยากประกอบกับมีข้อมูลที่นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ได้ให้ไว้ก่อนหน้านี้ว่าตัวเลขผู้ออกมาใช้สิทธิ์น้อยอาจเป็นเพราะนายกอบจ.ลาออกก่อนและขอมาทำงานต่อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับงบประมาณ และความสะดวกของประชาชนที่ต้องเดินทางสามรอบภายในห้าอาทิตย์ซึ่งประชาชนในภาคอีสานและชาวอุบลราชธานีบอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับคนที่ไม่สามารถกลับมาได้ ก็ขอให้ช่วยไปบอกพ่อแก่แม่เฒ่าในพื้นที่หากอยากได้การเปลี่ยนแปลงก็ต้องเลือกผู้สมัครของพรรคประชาชน เมื่อถามว่าพรรคประชาชนถูกปรามาสมาตลอดว่าแพ้มาทุกสนามนายพิธาบอกว่าไม่กังวลและขอเปลี่ยนคำปรามาสเป็นแรงผลักดันย้ำว่าแข่งกับใครก็ไม่เท่าแข่งกับตัวเอง และแต่ลักษณะการเลือกตั้งก็แตกต่างกันเลือกตั้งระดับประเทศก็แบบหนึ่งเลือกตั้งท้องถิ่นก็แบบหนึ่งเลือกตั้งซ่อมก็อีกแบบหนึ่งอย่างจังหวัดอุบลราชธานี เป็นจังหวัดใหญ่อันดับที่ห้าของประเทศประชากรอันดับสามของประเทศ หนึ่งจุดแปด ล้านคนคนมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งใหญ่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และออกมาเลือกตั้งนายกอบจังหวัด หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ หรือคิดเป็นกว่า หนึ่งแสน คนจึงคิดว่าต้องขยันให้มากกว่าและเดินให้ครบทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอให้ได้ซึ่งสองวันที่ตัวเองมาลงพื้นที่ก็มีการเลือกเริ่มต้นเดินสาย สี่ถึงห้า อำเภอแรกซึ่งถือเป็นจุดแข็งของพรรคประชาชน ส่วนที่มีหลายคนมองว่านายพิธาคือเดอะแบกของพรรคนายพิธาถึงกับร้องโอ๊ยแล้วหันไปทางนายสิทธิพลผู้สมัครนายกอบจังหวัดอุบลราชธานีพรรคประชาชนก่อนจะบอกว่า เขาต่างหากที่แบกผมและช่วยวางแผนการหาเสียงให้กับผมพร้อมบอกต่อว่านายสิทธิพลและว่าที่ผู้สมัครสมาชิกอบจ.แม้ช่วงที่ตนไม่ได้มาก็หาเสียงในพื้นที่อยู่ไม่ใช่เพิ่งจะมาหาเสียงตอนที่ตนมาลงพื้นที่ ส่วนตนก็อาจพอช่วยได้เล็กๆน้อยๆในช่วงสุดสัปดาห์เพื่อทำให้เกิดความตื่นตัว เมื่อถามถึงการลงพื้นที่อุบลราชธานีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะทำให้นายทักษิณลำบากใจหรือไม่เพราะเป็นบ้านใหญ่ที่ใกล้ชิดทั้งคู่นายพิธาระบุว่า ตอบแทนนายทักษิณไม่ได้แต่ตนเห็นนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองบ่นอะไรสักอย่างเมื่อเช้าว่าไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเหมือนกันและอยู่กันคนละพรรค ก็มองว่าอยู่กันคนละเบอร์แต่ก็มีการวิเคราะห์ว่าเป็นคนคุ้นเคยกันและทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นายพิธากล่าวว่าหากสมัยก่อนใครตามพรรคเพื่อแผ่นดินก็คงจะตามทันว่าการเมืองมีความเป็นมาอย่างไรแต่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราก็ทำในสิ่งที่ควบคุมพยายามเข้าหามวลคะแนน เนื้อคะแนนในอำเภอที่พรรคประชาชนมีจุดแข็งซึ่งในสัปดาห์หน้านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าจะลงพื้นที่อุบลราชธานีวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมและตนจะกลับมาอีกทีวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่คนอยู่บ้านก็หวังจะช่วงชิงเปลี่ยนใจคนให้มากที่สุด ส่วนในวันธรรมดาก็มีนายสิทธิพลที่จะเคาะประตูบ้านปูพระมหาเสียง นายพิธาย้ำว่าหากประชาชนเปิดใจอะไรก็เป็นไปได้เพราะหากวิเคราะห์ตัวเลขในอดีตผู้ที่ชนะการเลือกตั้งนายกอบจ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ สองแสนแปดหมื่น คะแนนส่วนผู้ที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับสองได้ สองแสนหกหมื่น คะแนน และผู้สมัครจากคณะก้าวหน้าได้กว่า หนึ่งแสน คะแนนซึ่งหากดูภาพรวมคะแนนแล้วก็มีความเป็นไปได้แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่ว่าจะทำให้ประชาชนกลับมาใช้สิทธิ์ได้เยอะเท่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่